โอ้ยค่ำแล้ว เข้านอนก่อนแล้วกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยไป ATM ตอนเช้า อ่า เช้าละ ATM ก่อนละกัน อ่า ATM โย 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 อืมเลยนะ โย โอ้ย ATM ในที่สุดเราก็มาถึง กดเงินกี่บาทดีนะ ห้าหมื่นแล้วกัน แค่นี้คงจะพอ นะ เป็นเงินมาแล้ว โอเคกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ้ยไม่ใช่มารีวิว มาสอนสร้าง เอ่อ ร้านค้า ATM หรือ เอ้ยไม่ใช่ร้านค้าครับ มาสอนสร้าง ATM นะฮะ แบบที่เราเนี่ยแหละ สร้างกันแบบในประเทศไทยจริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน แบบเมื่อกี้เลย นะฮะ ถ้าเมื่อกี้ก็ ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยนะฮะ ถึงอาจจะดูเหมือนตุ๊ดกระเทยมากอย่าว่าผมเลย นะครับ ก็ อ่า อุปกรณ์ขั้นตอนวิธีการทำนะฮะ ก็อย่างแรกให้ให้ท่านเตรียมของตามกับผมเลย ให้มี มี มีอะไรหวานะฮะ ทุย นะฮะ รางรถไฟนะครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ redstone torch เอ่อ register complete น่าจะถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วย แล้วก็ hobbit hop อืม hop ไม่รู้ นะฮะ อันต่อไปก็ อ่าฮะ ปุ่มนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ บอกอะไรก็ได้แล้วกัน อ่า ขั้นตอนการทำนะครับ ก็ หนึ่ง สอง ให้ท่านขุดไปอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อืม ช่วงนี้มาวะ นะครับ จึ๊บ ปึ๊บ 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 เข้าให้ นะฮะ แป๊บหนึ่ง นะครับ ปึ๊บนี้ นะฮะก็วางตามนี้ไป ให้ท่านมาปึ๊บ ถูกไหม แป๊บหนึ่ง นะครับขอไปด้วย อ๋อ เงบ อย่างงี้นะวางงี้นะ ปุ่มก็ จุบๆนะครับปุ่มวางอย่างนี้ มาตรงนี้ กดตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับไม่ต้องเปิดนะครับ ห้ามกดมาปุ๊บ แล้วก็ กดตรงนี้ออกฮะ อ้าว วางทอสเข้าไป อ่ะอ้าวแล้ว ถ้า อันนี้แปลว่านะครับได้แล้วนะครับ อ่ะงั้นเรามาลองใช้งานนะ อ่าตอนแรกไฟมาทอสมันจะติดใช่ไหมครับ อ่ะให้เราใส่ของอะไรก็ได้นี่ถ้าเป็นหนึ่งอย่าง ถ้าไฟมันติดแสดงแสดงว่าเราทำถูกนะครับ อ่านี้แสดงว่าถือว่าถูก พอออกอ่ะมันก็ดับ ฮะขั้นตอนต่อไปก็คือ เออลืมอย่างหนึ่ง นะครับ แบบรอ ลาลาลาคุย นะครับ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนต่อต่อต่อไป ก็คือ นะฮะ เดี๋ยวขอทำตรงนี้ก่อนแล้วกัน อย่างนี้ เอ่อให้ท่านนะฮะ ใช้ ถูกไหมวะ เออนี่ไง ไปท่านใช้นะครับ เอ่อนี่ใช่ไหมท่านก็วางมาตรงนี้ แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต้องย่อก่อนนะกดย่อปุ๊บแล้วก็กดวางต้องกดตรงนี้นะฮะ แล้วคุณก็กดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทำตรงนี้ปุ๊บ โอ้ยลืม ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ่ะโอเคนะท่อนะต้องให้ นะไปทางนี้ทางเดียวนะครับ นะครับดูท่อครับแต่ละท่อ เข้ามาตรงกลางแล้วเข้ามาตรงนี้ นะครับเพื่อของจะได้ไหลมาตรงนี้ นะฮะแล้วก็เอาใส่กล่องไปนั่นเอง โอเค นะครับ แล้วก็วางที่เป็นดิสไม่รู้อ่านไม่ออก วางไปงี้สี่ตัว นะฮะแล้วแต่ท่านจะวางกี่ตัวก็แล้วแต่ท่านนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ จากนั้น ให้ทำการ ปิดตรงนี้ก่อนเลย ก็ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ของท่านอ่ะ นะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อันนี้บล็อก ปึ๊บ ขอวางบล็อกแป๊บครับ อ่ะมากันเลยนะครับมาต่อกัน ฮะขั้นต่อไปให้ท่านเอา อุปกรณ์ดังเอ่อของต่างๆนะครับวางบล็อกตรงนี้ก็ได้แล้วก็เลือก แล้วก็กดปุ่มเพิ่มปุ่มไปก่อนนะฮะกดเลือกปุ๊บปุ๊บแอบคุณวางสีบล็อกใช่ไหม ครับแล้วคุณก็ของใส่เข้าไป แล้วแต่คุณนะฮะสมมุติว่าคุณจะเอา เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่ต้องเอาตามผมก็ได้นะครับ เอาเป็นอาหารไก่ก็ได้อะไรอย่างงี้ เอ้ยพูดผิด ไอ้น่องไก่นะฮะเอาเป็นน่องไก่ก็ได้ นะครับไม่ต้องเอาตามผมนะฮะ แล้วแต่ท่านเลย อ่า พอท่านของเสร็จใช่ไหมครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ แค่นี้แหละครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ ก็แค่เพียงแค่นี้แล้วก็ ปิดบังตรงนี้ นะครับขี้เกียจปิดนะครับ อ่ะ ขั้นตอนเออเหลืออย่างนึงฮะขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาคีย์การ์ดหรืออะไรก็ได้นะฮะ มา ก็เปลี่ยนชื่อก่อน ปึ๊บ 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 เอ่อเป็นอะไรดีเอ่ย L A Y แล้วกัน นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะชื่อแล้ว อ่านะครับ เราเราก็เอานี้ มาแล้วก็ใส่นี้นะครับ อ่าดูดีๆฮะตอนแรกไฟนู้นจะติดใช่ไหมครับ อ่าพอเราเอาคีย์การ์ดหรือของที่เรา ต้องการใส่เข้าไปนะครับใส่ปุ๊บ อ่าดูดีไฟจะรับ แล้วเราก็ส่งของนี้กดไป มันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะฮะ Dispenser นี่ตัวส่งต่อท่อนะ มันก็จะ ส่งของมาตรงนี้ นะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ ต่อไปคุณก็ตกแต่งตรงนี้ด้วยก็ได้เอาไฟมาติดแบบตรงอันนู้นนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปสมมุติว่าคุณจะเอา นี่นะ จะเอาเงิน ห้าพันก็ได้ อ่ะ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ไปทางมา ครับแป๊บ ไปอ่า นะฮะ อ่า สมมุติว่าคุณจะเอาแค่นี้ คุณก็ดึงคีย์การ์ดออกปุ๊บ อ่า มันก็ส่งกับไฟกะกระแสไฟแล้วมันก็ปล่อยมานะฮะ อ่า แล้วเราก็กดในกล่องเลย ปุ๊บ นี่ มีเงินตามจำนวน ที่เราต้องการนะครับ ก็ วันนี้ก็มาสอนกันแค่นี้ อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้รายละเอียดมากนะ เพราะว่าผมสร้างไม่ค่อยเป็นนัก อันนี้คือเอามาจากพี่ จาก YouTube นั่นแหละ คนหนึ่งนะครับ รู้พี่คนไหน อันนี้คัดลอกเข้ามานะครับ ก็ อ่า อย่ามาด่าผม อย่ามาว่าผมเลยนะฮะ ผมว่าอยากได้ลิงก์ เอ้ย พูดผิด อยากได้ เออจะพูดผิดครับ คือผมอยาก อยากแล้ววะ เออ อยากได้ยอด Subscribe เออ พูดง่ายๆ ยอด ยอด Subscribe นะครับ เยอะไปคนอื่นมั่งนะฮะ ก็อย่างพวกคุณ บี เค Gamer ที วี น้องเบิร์ดอะไรเงี้ย นะฮะ ผมอยากได้แบบนั้นมาก นะครับ ก็ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ หรือ ชอบวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และ น้องๆ น้องๆ น้องๆต่อไปด้วยนะครับ อ่า อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าเข้ากลุ่ม ในไลน์ เอ้ยอย่าเข้ากลุ่มคอมแม็กของน้อง บี เค ที วี Gamer นะครับ ก็ติดต่อมาทางที่เฟซผมได้ ได้นะฮะ ใต้ล่างข้างสคริปต์เลย ละกัน งั้นก็คลิปนี้ก็ขอกราบลา ไปเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย แล้วเราค่อยพบกันใหม่นะฮะ คลิก